โรการอะไรบ้าง่องก,การอรนี่มันจะรู้พะอันั้นมันกบหลผ่านไปแล้วนะครับเพาคงจะได้รับการเชิญบ,บัตรเชิญหรือลงลายเชิญมาร่วมสมัครเปิดเขีนในวันที่หนึ่งของเขียน,นลยนะ่อแหละที่มันจะเกิดปัญหาพยายามรับไว้เพะ่อสมาครัรับ อันนั้นเรียกกา้เข,ข้าใจกันเนาะตงมีปัญหาทะงานแล้วก็ว่าถ้ารถเกิดที่เกิดเหลงในปฏิบัติการที่มาแจ้ใครคนหนึง่งที่ให้มาถามนะครับมต้องคิดมากทำง,งานหมนจะแล้วตอนนี้เราสิ่งที่จะขอก็คือลดการประทะโดงนิดงเงินหาอะไรที่มันจะเกิดอย่างเชื่อนรดนิ่เดินแค่นั้นนะครับผมแต่แต่มันมีปัญหาที่มาทางสว่างเลยครับติจะมีอะไรมากอะขนาดที่คิดเนเราผม ขอโทษที่มาช้าข้อแขนก็คือออกก็ต้องให้เกรตคนอยู่ก่อนก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านคณะกรรมการที่รับผิดชอบครูครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมครับที่ทำการเขตเมืองนะครับวันนี้ท่านประธานได้โทรมาเมื่อสักครู่ประธานเขตเนึนงที่จะถึงนี้นะครับที่ทำการตั้งอยู่ที่ตลาดยาลา ะครับหรืออใกล้ๆโรงจำนงหรือวัดโกสนะครับสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพี่พพรกาญจนานีผมยอมรับว่าพลังสาวๆเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแต่ส่วนอออะไรนะตกสอน แต่ไม่เป็นไรครูรอดไนดะ้